ตลาดซื้อขายนักเตะฤดูร้อนนี้ร้อนแรงสุดๆนะครับ เมื่อหลุยส์ ดิอาซปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลกลายเป็นเป้าหมายสำคัญที่ทำให้สองยักษ์ใหญ่ในยุโรป อย่างบาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนาต่างแข่งขันดึงตัวเขาอย่างดุเดือด สื่อดังเยอรมันอย่างบิลออกมาเผยข่าวใหญ่ยืนยันว่าบาเยิร์นมิวนิกได้ตกลงเรื่องเงินเดือนกับหลุยส์ ดิอาซดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีจากลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข่าวนี้นะครับทำเอาแฟนบอลทั่วโลกตื่นเต้นกันยกใหญ่ เพราะดูเหมือนว่าหลุยส์ ดิอาซได้ให้สัญญาณกับทางบาเยิร์นว่าเขาพร้อมจะไปเล่นบอลที่บุนเดสลีกานี่เป็นข่าวที่น่าสนใจมาก เพราะก่อนหน้านี้นะครับข่าวเรื่องดิอาซส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่บาร์เซโลนาแต่ตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกก็ได้เข้ามาร่วมวงแล้ว แม้ว่าเรื่องเงินเดือนจะตกลงกันได้แล้ว แต่ก็ยังมีเรื่องใหญ่ที่สองสโมสรต้องมานั่งคุยกันต่อไป คือลิเวอร์พูลยังไม่ยอมปล่อยตัว นี่คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุด เพราะหงแดงไม่อยากเสียดาวเตะคนนี้ออกไป เพราะเขาเป็นนักเตะที่สำคัญมากของทีม และไม่ใช่ว่าบาร์เซโลนาจะนั่งดูบาเยิร์นมิวนิกแย่งตัวดิอาซไปนะครับ นักข่าวคนดังอย่างฟาบริซิโอโรมาโนก็ยืนยันว่าบาร์เซโลนายังคงพยายามดึงตัวหลุยส์ ดิอาซอยู่ไม่ยอมแพ้แน่นอน แต่สิ่งที่บาร์เซโลนาได้เปรียบคือดิอาซต้องการที่จะไปเล่นฟุตบอลในสเปน ซึ่งสิ่งนี้อาจจะเป็นจุดที่ดึงดูดสำคัญ แต่ปัญหาคือบาร์เซโลนาส่งข้อเสนอไปแล้ว แต่ทางลิเวอร์พูลปฏิเสธมาถึง สอง ครั้ง ท่ามกลางข่าวลือมากมาย ตัวหลุยส์ ดิอาซเองก็ได้ออกมาพูดเองเลยนะครับ ถึงโอกาสที่จะย้ายทีม โดยเขาให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เรากำลังเจรจากันอยู่ เราจะดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะพยายามตัดสินใจให้ดีที่สุด ตอนนี้ผมสบายใจมาก มีความสุขมาก และพยายามตัดสินใจสิ่งที่ดีที่สุด อย่างที่เราทราบกันนะครับ ในซีซั่นที่ผ่านมา หลุยส์ ดิอาซมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูล โดยเขาซัลโวไป สิบเจ็ด ประตู พร้อมทำแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมอีก แปด ครั้งในทุกรายการ มากกว่านั้นคือเขาเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ มาครองได้ นักข่าวคนดังหลายคนนะครับ ก็ได้ออกมาเผยว่าหากทีมใดอยากได้หลุยส์ ดิอาซทีมนั้นต้องจ่ายเงินอย่างน้อย แปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมาก และอาจจะเป็นตัวเลขที่ทำให้ทั้งสองทีมต้องคิดใหม่สรุปแล้วนะครับดีลของหลุยส์ ดิอาซไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะลิเวอร์พูลยังไม่ยอมปล่อยตัว ถึงจะมีข้อเสนอจากทีมใหญ่ๆมาหลายทีม แต่อย่างไรก็ตามนะครับดิอาซยังเป็นประเด็นร้อนแรงในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ซึ่งเราคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าในที่สุดแล้วใครจะเป็นผู้ชนะในดีลระดับโลกนี้ หากมีข่าวสารเพิ่มเติมเรื่องนี้นะครับ กระแสต่างประเทศจะหยิบยกมานำเสนอในครั้งต่อไป และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ